รู้ไหมครับว่าผ้าเบรกราคาไม่กี่พันบาท แต่ถ้าใช้งานผิดอาจเสียเงินซ่อมหลักหมื่น วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคง่ายๆ ในการถนอมผ้าเบรกที่ทุกคนก็ทำได้ อย่างแรก การถนอมผ้าเบรกไม่ควรวางเท้าบนแป้นเบรกขณะขับรถนะครับ เพราะเนื่องจากอาจจะทำให้เบรกค้างผ้าเบรกไปสีกับจานเบรก จะทำให้อายุการใช้งานของผ้าเบรกสั้นลงอย่างแน่นอนครับ เทคนิคที่ 2 หลีกเลี่ยงการเบรกกระทันหันหรือการกระแทกเบรกแบบแรงๆ หากวิ่งมาไวๆนั้น ไม่ควรกดเบรกกระแทกแบบแรงให้ใช้ engine brake เข้าช่วย ก็จะช่วยลดภาระเบรกได้ครับ เทคนิคที่ 3 ควรตรวจสอบน้ำมันเบรกเป็นประจำ หากน้ำมันเบรกต่ำกว่ากำหนดอาจทำให้ระบบเบรกทำงานหนักได้ครับ หรือใครมีเทคนิคถนอมผ้าเบรกมาร่วมแชร์กันได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้ครับ